ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม GTA San Andreas อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ ใช้ตัวละคร พี่วูดซี่นะเอาเอาเอาโทษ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  วันนี้ก็พา ซี เจ ไปนะครับอืม ซึ่งว่าก็ ซี เจ ได้แจ้งข่าวมานะก็คือแบบ มี มีผีตัวหนึ่งอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่า Herobrine นะ อืมใครๆก็รู้จักนะครับใครใครสายเล่นมาครับก็คงจะรู้กันแหละอืม ใช่ ซึ่งว่า อาละวาดในบ้านไรเดอร์นะ เอ้า มันอาละวาดในบ้านไรเดอร์เหรอวะอ้าวก็มึงแจ้งมาอย่างนั้นอ๋อลืมลืมลืม โอเคครับก็ เดี๋ยวจะไปกันเลยดีกว่าก่อนที่จะไปเดี๋ยวให้อาวุธ ซี เจ ก่อนละกันเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง เอาเป็นอะไรดี เอาเป็น อะไรดี เอ พี ห้า แล้วกัน โอเค ไป ซี เจ เปลี่ยนตัวเกมใหม่นะครับลืมลง skin skin ในพวก skin ปืนอะ ถามว่าทำไมไม่ลงครับ ผมลงแล้วมันชอบเด้งหลุดอะเลยไม่อยากจะลงเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยดีกว่า ไปไปไป ซี เจ เราไปกันเลยนะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเราต้องปรับเวลาด้วย ไม่ปรับไม่ได้ ฟึบ ฟึบโอเคไป ไปกันเลย เดี๋ยวใส่สูตร ตำรวจไปจับก่อน โอเคไป อุ้ยโทษทีว่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจนะขอโทษที อืมอืม สมหน้า อย่ามาซ่านะอย่ามาซ่ากับ เอ็ม ไอ บี นะ โอเค อ้อตกเลย ไม่เป็นไร โอ้ดิฟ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  โอ้ย โอ้ย โอเค ก็จะถึงแล้วนะตอนนี้ ถือว่าโอเคเลย นี่ดิฟดิฟดิฟ ไม่ต้องใส่โค้ดก็ได้ ดิฟเอง โทษทีว่ะ อืมเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิด อือหือ นานๆทีจะได้ใช้ตัวละครพี่บูซี่นะอืม ก็จะนานๆทีเนาะ จะใช้ ซี เจ เป็นหลักเลยก็เป็นได้นะนี่ไงหมอกมาแล้ว ไม่จำเป็น จะมาทำไมวะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับไม่ได้นี่วะ ไหนวะ ไหนวะไอ Herobrine ไปลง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  เดี๋ยวปรับโอ้ยไอชิบหาย ปรับก่อน ฟึบโอเคไหนวะ ไหนวะไหนวะ อ่านี่ไง มาเลย ซี เจ ยิงมาเลยยิงมัน ยิงมาเลย ซี เจ ยืนนิ่งทำไม ยืนนิ่งทำไม ยืนนิ่งไหม อืมยืนนิ่งใช่ปะได้ ถ้ายืนนิ่งเดี๋ยวเราจะจัดการโดยการ ไอ้นี่ เออ ซี เจ มาอยู่ใกล้ๆวะ เอ๊ะมันอยู่ไหนวะสูตรนี้ นี่เปล่าวะ เฮ้ยคนละอันไอ้ห่า นี่ไงเออมามา ซี เจ ยิงมันเลย นั่น นั่น ยิงมันเลยยิงมันเลย เอาดาบ เออ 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 นวดหน้าด้วยฝ่าเท้า เออ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ให้มันสู้เลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ให้อาวุธ เอาเป็นอะไรดี อันนี้แล้วกัน นั่น โอเค เออ ไม่รอดหรอก Herobrine แกไม่รอดหรอก ตาย เออ ตายซะ ตายซะแก จะทำอะไรบูซี่ ไม่มีวันหรอก ตาย ตายแน่ ซีเจนายมานี่สิ เออ ยิงมาต่อเลย นั่น ยิงเลย ยิงมาเลย ยิงมันเลย เออ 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 ตายซะ ตาย ตายซะ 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 ตายซะแกล จะกล้ามาทำอะไรกับวูซี่เหรอ ไม่มีวันหรอก เดี๋ยวให้อาวุธใหม่ รู้สึกว่า ซีเจ นายจะได้เปรียบเกินไปละ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นอะไรดี อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดอันผิดอัน เอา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 โอเค เอาเดี๋ยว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 เอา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 ซีเจมึงจะไปไหนแล้วเนี่ย ตาย ตายซะ รู้สึกว่าอันนี้ไม่น่าจะมีผลนะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นอะไรดี คือไม่ได้ใส่มาหมดเลยนะ ก็คือแบบ คือไม่ได้ใส่มาหมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะให้เอาปืนอะไรดี อีเสิร์ตแล้วกัน เออ อีเสิร์ต อีเสิร์ต ใช่ใช่ นั่นแหละ ทีเจ นั่นแหละ อีเสิร์ตไปเลย รู้สึกว่าวูซี่จะได้เปรียบเกิน ดาบ เดี๋ยวต้องไปไอ้ลงไอ้อาวุธไอ้นั่นมาละ คือแบบให้ให้อาวุธเพื่อนอะเดี๋ยวจะลงมาให้เยอะๆเลย รู้สึกไม่น่าไหวนะ ตาย ไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุก ทำอะไรซีเจ ตาย ตาย ตายจ้า อู้สิบนาทีแล้วเว้ย โอเคเลย ตาย อืม โอเค มาตานี้เป็นหมัดเลย เดี๋ยวให้อาวุธ ไม่ต้องให้หรอก เดี๋ยว เอาเป็นแบบ เอาเป็นหมัดเลย ต่อยมาเลย ต่อยมาเลยพวก เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง มันยังไม่ติด โอเค ไม่ติดวะ เออ โอเค ก็ช่างแม่งไปเถอะ ถ้างั้นเดี๋ยวให้อาวุธใหม่ไปละ เอาเป็นอาวุธเดิมนี่แหละ โอเค ยิงมาเลย นั่นแหละ นั่นแหละ เออ ต่อย ต่อย นวดหน้าด้วยฝ่าเท้ามา เออ เออ ตายซะแก นั่น ตายตาย ตายแน่ตายแน่ มาตอนนี้เอาดาบเลย เออเออ เออ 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 ตายตาย ตายตายตาย โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรู้สึกว่า ซี เจ มันจะได้เปรียบเกินไปแล้วนะ โอเคก็ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอก ตาย ตายต่อ ตายต่อ มามา ปิดฉากมันเลย ปิดฉากมาเลย ตายตาย อ้าวอาวุธหมดเหรอ ไม่ใช่ดิกระสุนหมดเหรอ
ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้ เอ็ม พี ห้า ก่อนโอเคป่ะ จัดการเลย ซี เจ ไม่จัดการวะ ยิงมาเลยยิงมาเลย ตายตาย โอ้สิบสี่นาทีเข้ามาละ เรียบร้อย ตายเรียบร้อย อืม ไปซีเจเดี๋ยวเรากลับฐานกันก่อน เฮ้ยมันมาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยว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  ดังนั้นก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องมีเพียงเท่านี้ละกันนะครับใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again ครับผม จะมาทำไมวะ ตาย